ในนามของคณาจารย์และบุคลากร คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ขอร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต ที่สำเร็จการศึกษา ในปีการศึกษา 2565 และ 2566 ซึ่งทุกท่านได้รับประสบการณ์เรียนรู้และการฝึกทักษะการทำงานร่วมกัน ตลอดระยะเวลาที่ศึกษาที่คณะวิทยาการจัดการแห่งนี้ ความสำเร็จของบัณฑิตทุกท่าน นอกจากจะเป็นความสำเร็จของคณาจารย์ และบุคลากรของคณะวิทยาการจัดการแล้ว คณะยังได้รับการสนับสนุนในการพัฒนาบัณฑิต จากเครือข่ายศิษย์เก่า ผู้ปกครอง ชุมชน ท้องถิ่น และเครือข่ายความร่วมมือต่างๆ จึงใคร่ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จของบัณฑิตทุกท่านในครั้งนี้ด้วย ขอให้มั่นใจว่า บัณฑิตทุกท่านเป็นความภาคภูมิใจของคณะและมหาวิทยาลัย หลายๆท่านยังมีส่วนร่วมสำคัญในการสร้างชื่อเสียงและผลงานทางวิชาการที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติอีกด้วย ผมหวังว่า บัณฑิตจากคณะวิทยาการจัดการทุกท่าน จะได้นำเอาประสบการณ์จากการเรียนรู้และการฝึกฝนทักษะในด้านต่างๆ ที่ได้รับในระหว่างการศึกษา ไปใช้เพื่อประกอบการทำงาน และถึงพร้อมที่จะเป็นผู้ที่มีความใฝ่รู้ แสวงหาความรู้เพิ่มเติม พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ทักษะทางดิจิทัล ทักษะความเป็นผู้นำ และนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมตลอดเวลา และขอให้ทุกท่านยึดมั่นอยู่ในปณิธานของชาวสงขลานครินทร์โดยถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง และเริ่มต้นชีวิตการทำงาน ด้วยการนำความรู้และทักษะที่ได้เรียนรู้และฝึกฝนมา ด้วยความขยันอดทน และประพฤติตนเป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม และยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ต่อไป สุดท้ายนี้ ผมขออำนวยพรให้บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ประสบความสุข ความสำเร็จในชีวิตส่วนตัว มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและครอบครัว และมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงตลอดไป วิทยาการคือความภาคภูมิใจครับ